ไปเลยคุณผู้ชมพุ่งเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ย โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูยืนอยู่ข้างผีคุณผู้ชม นมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่มเอ่อกลิ่นซากุระหรอเอ๊ะ มันจะรสชาติยังไงวะเนี่ยเอาแล้วไงคุณผู้ชมคงคิดแหละว่ากูคงลงโฆษณาแล้วโอ้ยคุณผู้ชมช่องผีอย่างกูอ่ะมันคงจะมีนมเปรี้ยวลงหรอกมั้งแต่ประเด็นคือเมื่อกี้ลงไปเซเว่นแล้วก็เจอไอ้รสไอ้นมรสชาติแปลกๆนี่มาพอดีก็เลยลองหน่อยละกันถ้าเกิดกูจะโฆษณากูคงไม่กำมิดขนาดนี้กูจะหันโลโก้แบรนด์ขึ้นแล้วล่ะจริงปะงั้นชิมเลยนะ ชื่นใจ วันนี้เราอยู่กับผมดีเจเอฟแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Five M Serve Amazing ของพี่ปิ๊มนั่นเองครับผม เฮ้ยหลังจากที่ทำ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามไปเนี่ยรู้สึกผลกระแสตอบรับไม่ค่อยดีกับลุงแบ๊ป่วนเมืองนี่ล่าสุดผมเลยจะ reset ตัวเองเพื่อทำเป็นคอนเทนต์แบบจริงจังเป็นคอนเทนต์แบบเพื่อคอนเทนต์โดยเฉพาะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะ reset ใหม่เป็น อี พี หนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะเราจะลองทำสักสี่ห้าคลิปดูถ้าผลตอบรับดีเราก็จะไปต่อกันนะคุณผู้ชมซึ่งผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งรู้ตั้งแต่เล่น FiveM มาผมไม่เคยรู้เลยนะครับว่าในโลกของ GTA V เนี่ยมันมีเรื่องหลอนๆอยู่ด้วยเออเขาบอกว่าในเกมเนี่ย Open World เนี่ยก็คือมีผีอยู่ในเกมด้วยเว้ยซึ่งวันนี้เราจะตั้งชื่อคลิปว่าล่าท้าผีเกม Five M ครับอ่า โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า Five M โอ้โหเวลานี่กลางคืนนี่พระจงพระจันทร์นี่ออกมาแล้วนะตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในชื่อลุงแบกิวเหมือนเดิมแต่เอ๊ะทำไมหน้าตาผมเปลี่ยนไปล่ะทำไมดูหล่อเหลาขึ้นล่าสุดนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราจะรี อี พี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากนะครับผมให้แบบว่าศัลยกรรมตัวให้หล่อนี่ก็ไปผ่านที่เกาหลีเหนือมานะครับออกมาเป็นคิมหำเล็กนะครับผมนี่ดูสิหน้าตาออกจะหล่อเหลาเอาการ
A few minutes later.
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนชุดที่มันเหมาะกับการล่าท้าผีเนี่ยผมมั่นใจว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่ชุดหรอกที่เราเอ่อเปลี่ยนแล้วผีเนี่ยจะต้องกลัวเราแน่ๆผมเนี่ยเคยเซตไว้แล้วนี่ดูนี่ ผีกลัวกูแน่นอนลุงแบร์ไดโนเสาร์นี่ใส่หน้ากากก่อนใส่หน้ากาก แวบ นี่ไดโนเสาร์แดกลิงไปผมมั่นใจว่าเราได้ล่าท้าผีกันละ <laughs> เอ่อจากพิกัดบนเขาที่ผมได้ยินแล้วก็ได้รับทราบมาเนี่ยน่าจะอยู่แถวแถวอะไร mountain mountain สักอย่างหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะนี่ปะมอนโกโดอะไรสักอย่างน่าจะแถวแถวนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนผม mark ไว้ที่บริเวณกลางๆนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมไปงั้นเดี๋ยวเราขับรถกันไปเลยดีกว่าผมว่าคนหน้าโรงพยาบาลเนี่ยไม่น่าอยู่หน้าเลเบลเนี่ยไม่น่าอยู่เอออุ๊ย สำหรับใครนะฮะที่อยากลงโฆษณาอันนี้ก็ถือว่าโปรโมทให้พี่ชายตัวเองนะครับผมก็ตามป้ายโฆษณาที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับว่าพื้นที่นี้โฆษณาครับป้ายใหญ่ด้วยที่หน้าโรงพยาบาลด้วยนะ โอเคคุณผู้ชมโทษทีเมื่อกี้เกิดเอ่ออาการแหลกนะครับผมผมก็เลยไปปรับภาพให้มันเอ่อจาก Full เอช ดี เป็น เอช ดี นะครับพอดีคอมผมมันค่อนข้างใกล้จะระเบิดแล้วนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเราเนี่ยอาจจะต้องหาทางขึ้นเขากันเองแล้วนะครับเนื่องจากว่าเท่าที่ดูจากในแมปเนี่ยนะฮะเราเนี่ยจะขึ้นแบบทางปกติเนี่ยมันไม่มีเลยครับต่อให้เราจะไล่จากทางนี้ไปดูมันโคตรเคี้ยวยังไงก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่เล่น FiveM มาการไต่เขาเป็นสิ่งที่ไม่แย่ฮะเอาตรงนี้เลยฮะไปครับผมโหแต่เอารถทรงต่ำมาไต่เขานี่อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับผม อึ๊บอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกดกดรถกดรถผิดกดรถผิดโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายไหมโอ๊ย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 เบรกเบรกเบรก โอ๊ยเบรกเบรกโอ๊ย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 เอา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  อุ๊ยอะไรอ่ะอะ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเอาเหี้ยกัญชานี่เหรอ กูโผล่จุดกัญชาได้ไงแล้วนั่นนั่นมีคนกำลังจกกัญชาอยู่แจ้งตำรวจดีไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วถามคุณผู้หญิงก่อนสวัสดีครับคุณผู้หญิงส
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะ
เป็นบันนี่ครับ
บันนี่ครับบันนี่บันนี่เคยเห็นผีแถวนี้ไหมลูก
ไม่เห็น
เฮ้ยจริงเหรอแล้วแล้วบันนี่รู้ไหมว่าในใน FiveM มันมีผีด้วย
มีด้วยเหรอ
เอ้ยมีที่เขาบอก
ไม่หนูยังไม่เคยเห็นเลย
เขาบอกว่ามีนะแบบมันมันน่าจะอยู่บนเขาแถวนี้คือลุงอะขับรถมาเพื่อลุงอยากเห็นผีเว้ย
ไม่มี
เฮ้ยมีเอาอะไรมันไม่มีอะลูก
มี
มี
ก็หนูไม่เคยเห็นมีหนูต้องเห็นดิ
งั้นไป เดี๋ยวงั้นไปกับลุงไหมลูก
หนูทำงาน
โอ้ทำอะไรอยู่เนี่ยหนูทำอะไรอยู่
โอ้เก็บกัญชาดินานๆทีตลอจะเข้าให้เก็บ
<laughs> อันนี้คือคือกลัวตำรวจใช่ไหมเนี่ยเอางี้ถ้าเกิดสมมติว่าลุงไปเจอผีมาแล้วอ่ะเดี๋ยวลุงจะถ่ายลงทวิตเตอร์ให้ดูโอเคป่ะ
ได้หนูอยากเห็น
ได้เลยงั้นเดี๋ยวเจอกันนะหลานลุงไปหาผีก่อน
จริงเหรอครับ
ครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับผม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตอนกลางคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเวลากี่โมงนะแต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยเวลาผีมันน่าจะออกล่าแล้วเพราะฉะนั้นเราลองขับหาดูไหมฮะเราลองขับหาดูครับผมผมว่าน่าจะเป็นไปได้และเมื่อกี้เนี่ยได้ข้อมูลนะฮะมาจากผู้รู้นะครับบอกว่าอยู่แถวแถวลายภูเขาตรงนี้แหละขับตามเส้นในแมปเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นด้านแบบซ้ายล่างนี้ป่ะขับไปเรื่อยๆจนถึงสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีปลายยอดแบบแหลมๆออกมาซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะเป็นตรงจุดนี้ฮะ นี่ฮะผมเดาว่าน่าจะเป็นตรงจุดนี้ที่เราอาจจะเจอผีก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ไม่นะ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  ไม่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 อย่าอย่าอย่าเลื่อนเลยยี่สิบเจ็ด โอ้ยเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้โอเคเอาถึงถึงถึงเอาถึงพอดี <laughs> โอ้ยกูเสียวตายเหลือเกินเขาบอกว่าบริเวณนี้แหละครับที่อาจจะเจอผีได้ เพราะฉะนั้นเราจะหยุดอยู่แถวนี้ฮะเราจะหยุดอยู่แถวนี้ก่อนครับจุดที่จะเจอผีเนี่ย มันอาจจะอยู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นเราจะลองเดินสำรวจดูหน่อยมันอาจจะอยู่บนเขาหรืออาจจะอยู่ตรงไหนสักจุดหนึ่งหรือเปล่าเป็นไปได้มาก เป็นไปได้มากผมว่าแถวๆนี้แหละโอ้โหแล้วชุดแล้วคุณผู้ชมลองนึกสภาพเลยชุดกูยังเด่นอ่ะมึงนึกสภาพเป็นไดโนเสาร์อ่ะกำลังวิ่งอยู่บนเขาอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮียมันทำอะไรผมปะวะเฮ้ย เฮ้ยยังใกล้ไม่พอว่ะเฮ้ยมันไม่มันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหมอะ เอาแล้วไง หมอบหมอบหมอบโอ้โหไม่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าไม่เด่นขึ้นเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมเราเอาไงดีวะเราจะวิ่งเข้าไปหาเขาดีไหมอะ เฮ้ยเขาคืออะไรอะเฮียไดโนเสาร์ตัดสู้ฟุตว่ะ ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป ไปเลยคุณผู้ชมพุ่งเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ย โห เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูยืนอยู่ข้างผีคุณผู้ชมไม่ได้แล้วต้องเซลฟี่กับผีหน่อย ไม่ได้แล้ว บอกเลยว่าจุดนี้เอ้ยเอา เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยกูกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว เฮ้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเขาหายไปได้ไงอะเฮ้ยแล้วรอยเลือด รอยเลือดเมื่อกี้ตรงเนี้ยหายไปด้วยเฮ้ยมันหายไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนจุดวะเฮ้ยผมผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างอย่าอย่าอย่า โอ๊ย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 โอ้โหกลิ้งมาลูกกระโดดแล้วโอ๊ย อาถรรพ์มั้งครับเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆกูกูวิ่งเองอะคือเมื่อกี้ผมผมกดเบรกแล้วนะผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ผมอาจจะต้องเรียกหมอแล้วครับเรียกหมอกด G ครับ โอเค โอเคถือว่ารู้เรื่องแย่นะครับไดโนเสาร์ตายอยู่กลางป่าครับ
A few minutes later.
อุ้ยนี่กันนี่กันคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วคุณหมอผมอยู่นี่ผมจะกินลงไปแล้วคุณหมอ หมอก็อยู่นี่ คุณหมอเจอกูขอเจอ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอคุณไหลคุณ โอ้ยโอ้ยคุณไหลหมอ โอเค อาคุณหมอคุณหมอ คุณหมอ คุณหมอ ตกใจ
ขออนุญาตโปรโมทตัวเองนะคะ หาอีหมอ
ใครใครให้โปรโมท
หนูนี่แหละจะโปรโมทเอง
ทำไมโปรโมททำไม
เนื่องจากว่าเน็ตไม่ดี
แล้ว
ขออนุญาตโปรโมทหาสปอนเซอร์เข้าตึก
ต่อยแม่งเลย คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะผมขอโทรหาหลานก่อนได้ไหมหลานมันยังอยู่ป่าวะเนี่ย <coughs> อะไรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยหนูอยู่ไหนลูก
ก็อยู่ที่คุก
หนูอยู่ที่คุกฮะทำไมหนูอยู่คุกอะ
คุกใหญ่
คุกใหญ่อ๋อไอ้กาลาคุกใหญ่อะนะอ๋อเปล่าลุงจะบอกว่าลุงไปเจอผีมา
ขณะนี้โปรดเก็บยานพาหนะให้เรียบร้อย ถ้าไม่เก็บก็เรื่องของมึง
ลุงเจอผีที่ไหน
ลุงเจอผีบนภูเขาน่ะเซิร์ฟมันจะรีแล้วอะเดี๋ยวเอางี้รอบหน้าเดี๋ยวลุงพาไปดู
ก็แล้วกัน
หนูกลัวผี
โอเคงั้นกูไม่พามึงไปละ
โอ้ลุงต้องยกมือไหว้แล้วจุดธูปด้วย
ก็เขาหายไปแล้วแล้วเมื่อกี้ลุงตกเขาว่ะผีมันทำให้คีย์บอร์ดลุงค้างอ่ะ
โอ้จริงเหรอไหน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 ลุงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหนูรีบไปหา
ขณะนี้ประเทศกำลังจะรีสตาร์ทประชาชนโปรดเก็บ
กูตอนแหลนะบาย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ว่าเราจะไปหาผีหรือว่าอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำครอบครัวผมให้ดูว่ามีใครบ้างนะครับผมโอเคคุณผู้ชมงั้นไว้ถึงเท่านี้แล้วกันเจอกันสัปดาห์หน้านะว่าผมจะพาหลานไปไหนอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะวันนี้ไว้ถึงเท่านี้สามนาทีรีเซิร์ฟพอดีไปละ bye หมันไส้ขอต่อยอีกทีนึงนี่ไปแล้ว แล้วกูวิ่ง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 นี่ต่อยหมอนี่ผิดผิดนะเนี่ย ตอนต่อย เอฟ เค อยู่แล้วกูหนีด้วยกูบัดไส้ ไปแล้วคุณผู้ชม